เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะ เอ๊ะ แต่มันหนาวๆสันหลังยังไงไม่รู้นะ แล้วปลาหนีอะไรกันเนี่ย รีบไปดีกว่า อืม อี เออ หน้ามัมจะมัดเออ ตามดีกว่า ไปแล้ว หนีไปไหน เฮ้ย เฮ้ย มันสลามนี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย เออจะไปไหน หนีข้าไม่ทันหรอกเออ ไม่ต้องหนีเหนื่อยหรอก โอ้ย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  อืม แน่โอ้ย มาแล้ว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  ไม่ได้ เอ้ย เออ แน่คราวนี้ไปแล้ว เอ้ย เออ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ นะ เฮ้ยอะไรวะ ใครมาขัดลาภฉันเนี่ยฮะ อะไรของมันเนี่ยหืม เฮ้ยมาและจ้าไก่ทองมาและจ้าจะไปขาชาละวันชาละวันกุมพีเอ้ย เฮ้ย อะไรของมันวะ เรื่องนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมหรอก กินแกให้ได้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยถ้าจะแย่ น้อยแน่ นี่แน่นี่แน่ซ่านักนะซ่านักนะ นี่แน่นี่แน่ซ่านักนะเจ้าฉลามนี่แน่นี่แน่แน่อ้าวตลกไปซะละ นึกว่าจะแน่ไปแล้วนะ มาแล้วไก่ทองมาแล้วจ้าเอ๊ะ แล้วใครมานอนตรงนี้เนี่ย เออมาผิดที่ซะละดันมาตรงนี้ไม่มีชาละวันเลย ขอตัวแล้วนะบ๊ายบาย